อย่า แทก มา แทกมาแทกมา มาแล้วแม็กมันยังอยู่ห้านคมอยู่โทรให้ยี่ก็บ่ติดเพชรมันว่ามันบล็อกเพชรไปเลยเด้อนี่ ฮะ โอ้ยตะกี้โทรไปเฮิงได้ว่าสิเลิกกีฬากัน เลิกกีฬากันแต่เฮิงเลย มันว่าไฟ เอาได้ยินนี่แน่ว่า
สบายดีป่าลุงสบายดีทุกหม่องทุกบ่อน พบพ้อกับช่องบ่ดุ่ยคือเก่าเนาะมื้อนี้
โอ้นั่นนี่นะกลางมันน่ะ
ก็ มา ย่อเรือนเนาะมื้อนี้ เกียมยกโครงแล้วแหละเนาะเพราะว่าเรายกมื้อเช้านี้เพราะว่าคนมันน้อยเราก็เลยบ่ได้ถ่าย
โอ้ย อันนี้มันหกนี่ หก หก
ตอนนี้ก็ยกขึ้นแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะเสาเก้าต้นเนาะเนาะ
หกแล้วเราก็ซื้อเขา
เสาเก้าต้นนี้กำลังทยอยขนไม้มา
ก็จะมาเลยมันพากันไปขัดแปะ
อันนี้มันก็สิเป็นเหลื่อมๆเนาะมันเพราะว่ามันต่อกับแสงแดดเนาะ
แหละแหละ ไปไปไปแหละไปแล้วพากันค้นหาหมูเจ้ยมันเด้อ ค้นหาเบิดบ่เห็นก็งมอยู่น้ำน้องนะยัดลงติดเสาไป
บ่มีบ่มีในหนองนะ
บ่มีบ่
บ่มี
จะงมไปเถอะพ่อป้านิน งมไปกับเถอะพ่อป้าก็พอเดี๋ยวขึ้นมาซอย
ต้องมีนะ
เออมันต้องมีแล้ว นั่นน่ะที่เขาเอามาน่ะไผว่าเอาบ่มี
ฮอดเพื่อนยังจะบ่มีหมู
เออ
เพื่อนข่อยแล้วมีหมู
เดี๋ยวเราก็บ่มี
บ่ได้เลี้ยง
เอาตะปูออกเด้อ เอาท่านแหละ เอาท่านแหละก็โยกตะปูเก่ากลับ
มืดเนาะเออคนสิห่ำบ่วะมื้อนี้ เนี่ยมันคือมันตอบกับแสงแดดแท้วะ
ปาดเนาะ เอาอีก นี่ตีแล้วสี่อันถูก
ตัวนั้นน่ะถ้าเอาหางขี้งัวสะก้อนว่าตัวนี้เอาขี้งัวน่ะขึ้นมาก่อนเดี๋ยวนี้คู่นี้นะ ไม่ใช่ตัวใดจะคบกับตัวใด
อืมคนมาปลุกผากทางข้างนี้เนาะเพราะว่า นะเรายัง บ่ทันละเมียนอิหยังเนาะ กองไม้เราก็ยังอยู่พู้น ทางเล้าเรา
พ้นไปพ้นหินหน่วยเก่า พ้นหินหน่วยเก่ามันลืมเลยหินก็ได้ไปพ้นหินหน่วยใหม่ว่าไม่ใช่เอาทางแหลมขึ้นมามันหนกกันอยู่ไม่ถือกัน
แหลมเบิดทางไหนกันแล้ว
อ๋อแหลมมันก็ต่างแหลมมันตัวนั้นมันแหลมเจ้ยตัวหนึ่งมันแหลมเงิน มันแหลมคนละแหลม
ตอนนี้กำลังสิใส่ซีญัวเนาะคือว่า
แหลมแหลม
มันบ่มี
มันเลย
ไม่ตัวได้ก็ใช่นะมันเถิงแล้วพื้นทื่นแล้วนะโอ้ เอาตัวเก่าคักอันนี้รอเถอะบ่ ไอ้ตัวได้เป็นอันเก่าก็ได้
จุ้ยแล้วก็เป็นอันนี้
จืด
นะได้ยินเอาตัวแหลมมาให้ก่อนนะ
มาทางนี้อ่ะแจ้งแล้วนิดนึง
เอามาไม่ต้องฟ้ามาอันหนึ่งใช้อันเก่าๆน้อยๆมือนั่นนะบ่ อันโตเก่าๆน้อยๆมือนั่นนะ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งบัดใส่ซีญัวแล้วเนาะ มันจั่งสิเป็นโครงหลังคาคักแน่เพราะว่า ฟ้าแต่เสียงดังแอดแอด
โอ้ยเขาไปกาดสมัยนี้
นะสั่นเนี่ยนะ
โอ้ได้โมนี่
โมกระยานะ
เอา เอาออกมานี่เดี๋ยวสิตัด
คือหนึ่งแฮะ
เอาเอามันเที่ยงแล้วนะ
เขามันเพียงเราไปยังใหม่นะ
หนึ่งสอง
มันจะ
โอ้ยเฮ็ดอะไรอีกนะบาดนี้ไปจังใหม่
ตะปูตะปู
ตะปูก็ยาวมันแล้วตะปูก็เขาเป็นแท่ง
ได้อยู่ได้อยู่ เอามาเพ่นนะ กล้าตัดเลย
คอยตูนออกตูนออกตูนออกแล้วชูดแห้งล้ำสิพลาดนะ ล่มลงโลดนะล่มมันตะกี้ตัดเลยจะปั๊มขึ้นมาบนเก่าเออตัดบาดนี่
ตัดเออสำนั้นแหละ เป็นว่าไงตัวนี้ให้มันตั้ง ทำเลยได้มันไล่
โอ้ยพอปีลีมันค่าขี่ยังขี่ปูน
ขี่ปูนบ่ขี่มาตีสัตว์
เอาสวรรค์มาแดกนี่นะมีบ่สวรรค์ตัวเก่า
ตอนอยู่เฮือนเฮือนตัดออกนะ
ตัดนอกนี่นะนะ
ตะวันแจ็คนั่นแหละ
นี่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 ตัดนี่ได้อยู่ดอกมันอยู่ดอกกันนี่
ตอนนี้ก็กำลังใส่ซีญัวใกล้สิแล้วเสร็จสิ้นแล้วเนาะ มันนี้ก็สิตอนต่อขาวหรือว่า เออใส่ขาวแล้ว ใส่ขาวแล้วก็สิมุงหลังคาเนาะ มุงหลังคาแล้วก็ ก็สิปูพื้นได้ไหม นี่ก็ ใกล้สิเป็นรูปร่างของเฮือนแล้วนะ คนเราก็สิทยอยอยู่เนาะไปว่าเนี่ยมานี่จะคนหนึ่ง สองสามสี่ห้าหก หกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ มาบุเบิดบ่ สิบหกคนอยู่พูดประมาณจะคนนะ พูดประมาณหาหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดสามสามคือว่าคนในบัญชีเขามีสักเก้าไปทางไหนเบิดวะ ผู้ขาดผู้ขาดนะผู้มาคนมา
หินลงปูนนี่ ตัวนี้มันต่ำ
ยืนหอนตีน ถอด
เกิดอิหยังขึ้นบ่รู้ก็บ่รู้คือกันเนาะ ว่าเสาย้วยอิหยังก็บ่รู้นำเขาว่าได้งัดนะถ้าเบิ่ง สิเฮ็ดอันใดอีกอันนี้ เพิ่นว่ามันย้วยมันย้วยจักมันย้วยไปจั่งใด พากันลงมาเบิดแต่หลังคายังบ่ทันได้แล้วซ้ำ
ถ้ามันไปมันมานำกันแล้วตอนนี้
เพิ่นว่ามาแก้ไขตัวมันย้วยซะก่อนเพิ่นว่า
ปะปะอยู่พุ้นบ่แม่นปะอยู่พุ้น
มางัดเสาคือเก่านะ
โอ้ยเอาเบิ่งคือหมู่บ้านหวานเลย
เอ้า แล้วก็มายืนลำอันนี้
ลงมันได้กันเลยแต่นั่นมีแต่ย่อตัวนี้ก็จะตัวนี้เสานี่ต่ำกว่าหมู่นี่เสาแจนี่มันจึงเย่มันอันนี้นะ เจ้าขึ้นนี่ห้องตีนมันขึ้นนี่มันลงนี่ครับผม เออ ตักชาน้ำออกไปไว้เด้อ บักออกบักตัดออกตัดออก
ฝนตกเมื่อคืนนี้น้ำเต็มอ่าง น้ำเต็มบ่อ เกี่ยมสามหางบ่ เกี่ยมสามหางบ่ แปรเลย
ต้องเหยียบแปรเนาะ เบา
เบิ่งเบิ่งตักออกตักออกน้ำเอาเอาเสาแจนี่ขึ้นไปก่อนให้เบิ่งนี่ แจนี่เสานี่ต่ำกว่าหมู่นี่ อยากมาเบิ่งตัวขี้มันน่ะ
จับสายยางตายในไรวัน สายยางมาใส่ไหม ผิดที่ดินมันอ่อนนี่มันบวม
ดินมันบ่ได้เทกันสุดมันก็ลงหน่อยนึง
เออมันผิดที่ดินมันบ่ได้เทกันสุดมาสองมามันบวมนี่ คือสุดนั้นมันบ่มีน้ำตัวนั้นมันก็บ่ลง
มันได้ห้องหมดสองต้น
มันบวมมึงด้วยคนเฮาเหยียบยังลุกเนาะ
ถ้าห้องขึ้นมันจะมาเนี่ย
บ่ถ้าเฮาบ่ได้ขุดลงมันก็สิบ่สุดดอก มันได้ขุดลงนำ
รู้จักแล้วตัวนี้มันต่ำคือมันรถเงียงแหละไปทางเงียงนี่แหละ อันนี้แหละเพิ่นมาแค่ล่าบิดแค่ล่า
แจ้งคักเนาะ
แจ้งว่านี่นะแนวใดบัดนี้เฮ็ดอะไรต่ออีกเอามันมั่ว ยังบ่ได้ว่าเฮ็ดอะไรอีกเนาะ
ตักเอาแล้วแล้วได้น้ำนะที่บ้านได้ไง
เอาหินลงมา คนนั้นหลาย
งัด
ย่อขึ้นเอาหินลง
งัดทั้งตั้ง
เอา งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดละบาดนี้
ออกแล้วไม่
มันสิได้แป้งสอง
มาผู้เหนื่อย
สองเสานะ คิดขึ้นดิตัวเห็นคิดใหญ่นะฮะนี่มาคิดกลาง
ออกอีกก็นึง
เอ้า อีหยังอะ อีหยังอะเพื่อทีม
สอง
สอง
บ่ทันก้อนก็ได้ ไม่นะมันยาว
ยังขึ้น
ยังเคยทุกสูง
ใส่ข้อสองเป็นยัง
ขอสองกับห้องอันห้องเคียงมันคืนเนอะ
ตอกใส่ไม้นะไม้หามนี่นะ พากันหาม เออหามเบิดปีนี่ เอาไม้ทับ
เขามุงเขาใช้แล้วท่านแรกทั้งเครื่องหนัก
บ่ขึ้นเทิงมันไปเลยมันติดตีคานมันเด้ได้สิว่าคานมันเนาะ
แล้วครบแล้วนะมี่
คุ้งเลย
คุ้งในเส้นน่ะ
หกแล้ว
เอ้ย
แน่มึงด้วย
อย่าไว้สิแน่เลยเด้
เด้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 
ไปเลยเด้
ห้องละไหมห้องละไหม
ยังยังเอาขึ้นอีก ไม่ห้องอีกไม่ห้องคนสั่ง
โอ้ยจะได้เอาเป็นห้องตัวนั้น
มันลงแห้งเลย
แนวคืนเบิร์ดแถวนี้
พูดเลิกแล้วเอาดินผมไว้ พูดก็เลิกแล้วเอาดินลงเด้บาน
ฮะ
ลงมาแล้วมันโยก
จับจับ
จับจับ
มันมันเล็กตะปูทั้งผืนนะมันงึงเดือกดังดึงดังนะ
เอาตัวนี้เอาเอาตัวนี้
สูงเลยเผื่อมันสุด พอดีแหละมึงยิ้มเอามาใส่นี่พอดีเลย
มันหายัง
ออกเบิดบ่
กินเขากินเขาบาน ได้บ่
บ่ได้บ่วิดบ่วิด
ยังบ่วิด
ต้องได้เอาเขาอีก
งัดงัดหามขึ้นบ่ได้บ่งัด
ส่วนไม้ตัวนี้แล้ว
ไม้นี่ หามตีน
แสลงมาแสลงมางานนี่งานตีนเช้าเขานี่ว่าสิบุ
สองข้างนะ งัดสองข้าง ได้นะ เห็นบ่
ไม่ก็ได้ที่
เอามาดูไม้นะมา
งานใหม่งานใหม่
แสลงเขาไปเอ็นทอเล็กตะปูเบิดแล้ว
งานใหม่
บ่พอได้บ่ถึงพี่น้อง
มันบ่ได้นะโอ้
ซ้อนซ้อนซ้อน
เอามาใส่ไม้นะตัวยาวนะมาซ่อนกันนะ ซ่อนไม้งานอีเด้นี่มันโกงของน้องอยู่นะ โอ้ไม้นี่ตีนเจ้านั่น
บ่แล้วจักเถื่อเนาะมื้อนี้ บ่ส่งแล้วดอกเฮามื้อนี้ จากลากันเพียงส่ำนี้ปะลุง พบกันคลิปหน้า อย่าลืมเข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวดุ่ยปะลุง เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวดุ่ยเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ สบายดี